สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่จับตามองของคนทั้งโลก ว่าจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน โลกที่เต็มไปด้วยอัตราเสี่ยงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มาถึงณขณะนี้ก็คงต้องสรุปว่ายังไม่ถึงกับรู้หมู่รู้จ่ารู้สารวัตรว่าท่านเชื้อไวรัสโควิดตัวใหม่สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกเรียกกันในนามโอไมครอนหรือโอมิครอนก็แล้วแต่ ที่สามารถเติมหนวดเติมหนามให้กับตัวเองถึง สามสิบถึงสี่สิบ หนาม ท่านจะร้ายกาจร้ายแรงไปถึงขั้นไหนต่อขั้นไหน แต่ก็อาจใจชื้นขึ้นมาได้มั่งนิดๆเมื่อระดับผู้เชี่ยวชาญที่ว่ากันว่าเป็นผู้ค้นพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์นี้เป็นรายแรก คือประธานแพทยสภาแห่งแอฟริกาใต้ ดอกเตอร์แองเจลิคอสซีท่านออกมาบอกกล่าวเล่าสิบกับสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ประมาณว่าไม่ถึงหนักหนาสาหัสมากมายสักเท่าไหร่ ด้วยเหตุเพราะอาการของคนไข้หรือผู้ติดเชื้อแค่เพลียมากในช่วงแรก ปวดศีรษะเล็กน้อย ไม่ถึงกับไอ ไม่ถึงกับจาม แถมไม่สูญเสียการรับรู้รสรับกลิ่น แบบที่เคยเจอในหมู่คนไข้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าแต่อย่างใด เรียกว่าไม่ต้องเสียเวลาแอดมงแอดมิด แค่ดูแลรักษาไม่กี่วันกี่คืน ก็กลับบ้านได้แล้ว เช่นเดียวกับดอกเตอร์แบร์รี่สคอปนักไวรัสวิทยา และหัวหน้าที่ปรึกษาคณะรัฐบาลแอฟริกาใต้ ในเรื่องวัคซีนโควิดที่ได้สรุปเอาไว้กับสำนักข่าว Sky News ในวันเดียวกันว่า โดยลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อออกจะหืดหืดหุยหุยจิบจิบจ้อยจ้อยหรือไม่ถึงกับรุนแรงอะไรมาก แม้ทั้งสองรายยอมรับว่าในแง่ของการระบาดแล้วค่อนข้างแพร่ได้เร็วมาก คือดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อเดิมๆในแอฟริกาใต้ตกประมาณวันละ สามร้อย ราย แต่เมื่อเจอกับการแพร่ระบาดของโควิดโอมิครอนเข้าไปแบบจะจะจังๆ ตัวเลขมันเลยพุ่งพรวดพรวดพลาดพลาดขึ้นมาเป็นระดับวันละ สามพันสองร้อย ราย ภายในช่วง สิบ วันเท่านั้นเอง แต่ยังไงยังไงคงต้องฟังหูไว้หูก่อนนั่นแหละท่าน ตราบใดที่องค์กรหลักองค์กรกลางอย่าง ดับเบิลยู เอช โอ ท่านยังไม่ได้ออกมาฟันธงฟันเฟิร์มแบบชัดๆว่ามันจะร้ายกาจร้ายแรงไปถึงขั้นไหน เพราะถ้าฟังแต่เฉพาะผู้เชี่ยวชาญแค่สองราย ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์คอซี่หรือด็อกเตอร์แบร์รี่สคอปก็แล้วแต่ท่านทั้งสอง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นชาวแอฟริกาใต้ ที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต่างไปจากผู้นำประเทศ อย่างประธานาธิบดีซีริล เรมมาโพซานั่นแหละ เรียกว่าถึงขั้นต้องออกมาเรียกร้องโอดครวญตัดพ้อและวิงวอนต่อบรรดาประเทศต่างๆ ที่ด่วนสรุปด่วนตัดสินใจ ประกาศระงับเที่ยวบินต่างๆ ที่จะเดินทางมายังแอฟริกาใต้ รวมทั้งห้ามไม่ให้ชาวแอฟริกาใต้ รวมทั้งบ้านพี่เมืองน้องในแถบนั้นมีโอกาสเดินทางเข้าประเทศตัวเองซะอีกด้วยต่างหาก ปาเข้าไปนับสิบสิบประเทศไปแล้วในช่วงนี้ ไม่ว่าอิสราเอล ญี่ปุ่น อังกฤษ อเมริกา ที่ท่านประธานาธิบดีท่านเห็นว่าเป็นการตัดสินใจโดยไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ หรือเพราะความหูแตกตาแตกของแต่ละประเทศนั่นแหละเป็นหลัก อันถือเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมต่อชาวแอฟริกาใต้เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในภาวะที่เศรษฐกิจแอฟริกาใต้กำลังอยู่ในภาวะตกสะเก็ดอย่างหนัก ชนิดรายได้จากการท่องเที่ยวอันเป็นรายได้หลักไม่ต่างไปจากไทยแลนด์แดนสยามของหมู่เฮาหายวับไปกับตาถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เมื่อช่วงปีที่แล้ว แต่ก็นั่นแหละเรื่องของความหูแหกตาแหก แม้เป็นเพียงอารมณ์ความรู้สึกชนิดหนึ่ง แต่ก็เป็นอะไรที่ไม่เข้าใครออกใคร หรือยากที่จะไปห้ามไม่ให้แหกเอาง่ายๆด้วยเหตุนี้เอง ข่าวคราวว่าด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ มันเลยออกจะเป็นการสร้างผลกระทบที่น่าห่วงน่ากังวลน่าตกอกตกใจไม่ใช่น้อย อย่างที่ผู้อำนวยการบริษัท Moody Investor Service คุณเอลิน่า ดักเกอร์ ไปจนถึงบริษัท Fitch Rating ออกมาชี้แจงแถลงไขในช่วงวันเดียวกัน คือเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ประมาณว่าข่าวคราวการมาถึงหรือการปรากฏตัวของเชื้อไวรัสโอมิครอนนั้นกำลังเป็นตัวสร้างความเสี่ยงให้กับอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโลก รวมทั้งยังเป็นตัวเร่งให้ภาวะเงินเฟ้อเป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวยิ่งไปอีก คือถ้าว่ากันตามเหตุผลที่ผู้อำนวยการมูดดี้ท่านได้ชี้แจงเอาไว้ก็ออกจะมีน้ำหนักอยู่พอสมควร หรือด้วยเหตุเพราะช่วงจังหวะเวลาแห่งปรากฏตัวของท่านเชื้อไวรัสโอมิครอนนั้น มันดันมาทาบทับกับช่วงจังหวะที่โลกทั้งโลกกำลังมีปัญหาเรื่อง supply chain หรือความขาดแคลนวัตถุดิบ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่จะนำมาประกอบเป็นสินค้าต่างๆอยู่พอดิบพอดี อีกทั้งยังเป็นตัวบั่นทอน demand หรืออุปสงค์ในการเดินทางท่องเที่ยวช่วงวันหยุด หรือในช่วงฤดูกาลแห่งการใช้จ่ายที่กำลังจะมาถึง มันเลยไม่เพียงแต่เป็นตัวทำให้เกิดผลกระทบต่อตลาดโลก ตลาดแรงงาน และภาวะเงินเฟ้อแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังอาจลุกลามกลายเป็นตัวก่อให้เกิดปัญหาทางการเงิน หรือตลาดเงินที่กำลังเต็มไปด้วยภาวะหนี้สิน และเต็มไปด้วยความต้องการที่จะกู้เพิ่มของแต่ละประเทศไปด้วยกันทั้งสิ้น แม้ว่าบริษัทอย่าง Fitch Rating จะให้ข้อสรุปเอาไว้ประมาณว่ายังอาจเร็วไปที่จะนำเอาผลกระทบของการอุบัติขึ้นมาของเชื้อไวรัสโอมิครอน ไปรวมกับแนวโน้มอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ จนกว่าจะมีข้อยุติอย่างเป็นที่ชัดเจน หรือจนกว่าจะรู้แน่ชัดว่า ท่านเชื้อโอมิครอนท่านจะร้ายกาจร้ายแรงไปถึงขั้นไหนต่อขั้นไหนแต่ก็นั่นแหละกระทั่งประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอย่างนายเจโรเม่พาเวลยังหนีไม่พ้นต้องยอมรับสารภาพระหว่างการให้การกับวุฒิสภาอเมริกาเมื่อช่วงวันอังคารที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามข้อความที่ระบุไว้ในคำแถลงการประมาณว่าการแพร่ระบาดที่เริ่มหวนกลับมาใหม่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการอุบัติขึ้นมาของสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อภาวะการจ้างงานและต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจของเรารวมทั้งเพิ่มความไม่แน่นอนของภาวะเงินเฟ้อ แม้ว่าก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นเฟดหรือรัฐบาลอเมริกันก็แล้วแต่ต่างออกมาประสานเสียงว่าภาวะเงินเฟ้อราคาข้าวของที่แพงขึ้นแพงขึ้นในสหรัฐนั้นเป็นแค่เพียงภาวะชั่วครั้งชั่วคราวแต่ด้วยเหตุเพราะได้จังหวะที่จะอาศัยไวรัสโอมิครอนเป็นข้ออ้างหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่น้ำเสียงของประธานเฟดครั้งนี้ดูจะเปลี่ยนไปกว่าแต่ก่อนอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุนี้แม้ว่าผู้นำประเทศอย่างผู้เฒ่าโจซึมเศร้าจะพยายามออกมาเตือนสติบรรดาอเมริกันชนทั้งหลายในเรื่องไวรัสโอมิครอนประมาณว่าห่วงได้กังวลได้แต่อย่าแตกตื่นอะไรทำนองนั้น แต่นั่นคงไม่ได้ช่วยให้ภาวะความเป็นไปทางเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจเศรษฐกิจอันดับหนึ่งอย่างอเมริกาดูดีขึ้นมาเอาเลยแม้แต่น้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเอาแน่เอานอนแทบไม่ได้ ตัวเลขการขยายตัวทางเศรษฐกิจไตรมาสแรกอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่สองอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาถึงไตรมาสที่สามดันหล่นไปอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแถมภาวะข้าวของแพงขึ้นแพงขึ้นหรือภาวะเงินเฟ้อยังอาจถูกซ้ำเติมด้วยความพยายามทุ่มเม็ดเงินงบประมาณระดับนับล้านล้านดอลลาร์เพื่อ Build Back Better อเมริกาหรือโลกทั้งโลกระหว่างต้องแข่งขันแบบสุดเหวี่ยงกับจีนกับรัสเซียอีกด้วยต่างหาก สรุปรวมความแล้วไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์เก่าสายพันธุ์ใหม่เป็นเดลต้าหรือโอมิครอนก็ตามทีล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวไปด้วยกันทั้งสิ้นนั่นแหละ อย่างที่องค์กรการท่องเที่ยวแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ เขาเพิ่งออกมาเปิดเผยตัวเลขแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของท่านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลให้รายได้จากการท่องเที่ยวทั่วโลกหายวับไปกับตาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์หรือ สามสิบ ล้านล้านบาทสดๆเอาเลยถึงขั้นนั้น แม้ว่าแนวโน้มของการท่องเที่ยวในปีนี้ทำท่าว่าน่าจะกระเตื้องขึ้นบ้างจากปีที่แล้วหรืออยู่ที่ประมาณ แปดแสนล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับปีคศ สองพันสิบเก้า ที่เคยสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ด้วยเหตุนี้ ประเทศที่ต้องอาศัยรายได้หลักจากการท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยแลนด์แดนสยามของหมู่เฮาทั้งหลาย อันมีจำนวนสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยคงต้องหนีไม่พ้นต้องแห้งกับแห้งอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงและปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเดลต้าหรือโอมิครอนก็เถอะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ